ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหวยนานาของเรานะคะ สามตัวตรงโต๊ดของเราใครที่ขอไว้นะคะ วันนี้สามตัวตรงโต๊ดของนานาที่ให้ไว้ ที่วงกลมนี่คือเข้าทั้งหมดนะคะ สิบรอบเข้าอยู่หกรอบ ปังไหมคะ ปังปุริเย่เลยนะคะ ก็สิบรอบเข้าสามรอบใครที่ขอไว้วันนี้นานามีเวลาทำให้แล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวยนานาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของลอตโต้ วี ไอ พี สีแดงนะคะ วิธีการคิดคำนวณไม่สลับซับซ้อนนะคะ สิบห้า นาที ก็ในการออกครั้งหนึ่งเนาะ ผลออกครั้งหนึ่ง สิบห้า นาทีคิดทันอยู่แล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูกันเลย ก็อันนี้ ตัวอย่างลอตโต้ วี ไอ พี นะ รอบแรกนะคะ ก็จะเป็นสามตัวบนจะเป็น แปดห้าสอง ข้างล่าง เจ็ดสอง นะคะ อันนี้นานา ไม่มีกระดาษเนาะ ก็เลยไม่เขียนสองตัวล่าง เพราะว่าเราให้สามตัวตรงโต๊ะเนาะ ก็เลยจดแค่ข้างบนมาเนาะ อันนี้นะคะเราก็จะใช้ สามตัวบนกับสองตัวล่าง เป็นการคำนวณนะคะของรอบแรก เราก็จะใช้นี่แหละค่ะ สามตัวบนนี้ หมายถึง แปดคูณห้าคูณสองนะคะ แล้วก็คูณเจ็ด ยกเว้นหลักหน่วยล่างนะคะ เราจะไม่เอาไปรวมกับเขานะ แปดคูณห้าคูณสองคูณเจ็ด อันนี้นานาทำไว้แล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ นะคะ บวกกับสองตัวล่าง อันนี้จะเป็นสองตัวล่างนะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ อ่า อันนี้ ก็จะได้เท่ากับ หกร้อยสามสิบสอง นะคะ บวกกับเก้า ถามว่าเก้านี้มาจากไหน เก้า ก็หมายถึงสองตัวล่างนี้บวกกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับเก้า บวกกันแล้วได้เท่ากับหกร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็บวกลบห้าแต้ม ตามสูตรของนานาจะมีบวกลบห้าแต้มตลอดนะ อันนี้ก็คิดคำนวณมาได้เป็นอ่า อันนี้เพิ่มหนึ่งแต้มลดหนึ่งแต้มเนาะ จะได้เป็นตามนี้นะคะ หกสี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก อันนี้ สี่ศูนย์ สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหก อันนี้ วิธีการคิดแบบนี้จะเข้าอยู่ อ่า สามรอบนี่นะคะ สามรอบนี้นะคะจะเป็น หกสี่สอง อันนี้ อย่าถ้าซื้อหกกลับนะคะ จะได้สามตัวตรงนะ หกสี่สี่ อันนี้เหมือนกันนะ ซื้อหกกลับนะคะ แล้วก็หกสี่หก แต่อันนี้ออกจะออกตรงนะ อันนี้เข้าไปแล้วสามใช่ไหมคะ อ้าว พออีกสามรอบ นี่นะคะ แปดห้าสอง ลบห้าสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็ใช้สูตรที่สองนี้จะเป็น แปดห้าสอง นะคะ ลบห้าสิบสอง ลบสองตัวบนนี้จะได้เท่ากับแปดร้อย แล้วก็มาลบกับสองตัวล่างนะคะ จะได้เจ็ดร้อยยี่สิบแปด แล้วก็มาลบกับสิบสาม ถามว่าสิบสามนี้มาจากไหน มาจากสอง สองตัวบนข้างหน้าหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันนะคะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังนะคะ อาจจะไปไหวนิดนึงเนาะ ก็จะได้เท่ากับ อ่า เจ็ดร้อยสิบห้า อันนี้บวกลบห้าแต้ม ซ้ายลบขวาบวก ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ นะคะ ทางนี้ก็ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ ก็อันนี้ดูแล้วเข้าไปสามรอบเป็น เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหก อ่า เจ็ดหนึ่งสาม อันนี้หกกับ สามตัวโต๊ดนะคะ เจ็ดหนึ่งห้า สามตัวโต๊ดนะคะ เจ็ดหนึ่งหก สามตัวโต๊ด ซื้อหกกับได้สามตัวตรงอยู่แล้ว ปังเลยนะคะ สิบรอบเข้าหกรอบ ก็วันนี้ ก็เลิกเล่นเลยค่ะ <laughs> ถ้าสิบรอบเข้าหกรอบพอเลยนะคะ ยังไงค่าหมูค่ากับข้าวได้อยู่แล้วค่ะ อย่าลืมตอนเย็นลุ้นฮานอยกันนะคะ ก็แตกทุกวันทุกวันนะคะ ก็มาดูซิว่าวันนี้จะแตกไหม แล้วก็ลาวนะคะ งวดที่แล้วลาวก็แตกนะคะ เมื่อวันพฤหัสนะคะ แตกเหมือนกันนะคะ เจ็ดเก้านะคะ พอสามตัวตรงให้สองเจ็ดเก้า แหมผิดแต้มเดียวเสียดายเสียดายค่ะ โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นานาด้วยนะคะ ไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ มีอะไรก็ ทักมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ ของนานาก็ได้นะคะ สามหนึ่งสองห้าสองหนึ่ง แล้วก็ตัว A เล็กนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ทันก็กดเข้ามาถามในคอมเมนต์ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆ แล้วพบพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ